สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สาวแดงจะพามาทำยำวุ้นเส้นนะคะ อ่า วิธีทำมาดูกันเลยค่ะ เราจะใส่หมูนะคะ หมูไม่ต้องเยอะค่ะ ทำแค่นิดเดียว เราจะลวกหมูก่อนค่ะ ลวกหมูให้สุก ลวกหมูให้สุกก่อนนะคะ เตรียมภาชนะของเราไว้ เราก็จะลวกจนให้หมูมันสุกก่อนค่ะ ถ้าไม่สุกไม่ได้ค่ะ ต้องให้สุกก่อนนะคะ หรือถ้าบางคนมีกุ้งก็จะใส่กุ้งอย่างนี้ด้วยก็ได้ค่ะ ทั้งกุ้งทั้งหมูอย่างนี้นะคะ แล้วแต่คนชอบอะค่ะ เราก็จะลวกหมูก่อน พอได้ที่เสร็จ ตักใส่ภาชนะของเราเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะวุ้นเส้น วุ้นเส้นเราจะทำไม่เยอะนะคะ ถุงเดียว สักแป๊บนึงก็จะได้แล้วค่ะ จะลวกไม่นานค่ะ วุ้นเส้นเพราะว่าเราได้แช่ไว้แล้วค่ะ ปิดไฟได้เลย เตรียมใส่นี่เราไว้ ทีนี้เราก็จะมาทำเครื่องยำกันเลยค่ะ เครื่องยำเราก็จะมี เอ๊ะ มองไม่ค่อยเห็นเนาะ มีพริกนะคะ พริกกับกระเทียมที่ตำไว้ค่ะ พริกกับกระเทียมที่ตำไว้ อ่า เอาเห็นเนาะ นะคะ อันนี้น้ำเชื่อมค่ะ ทำจากน้ำตาล น้ำตาลโตนด เราก็จะใส่น้ำเชื่อมเข้าไปนะคะ นี่ก็จะเป็นความอร่อยนะคะ ใส่ไปนิดนึงค่ะ ก็น้ำปลาเข้าไป น้ำปลาก็ยังไม่ต้องเยอะนะคะ เพื่อนๆสักประมาณครึ่งค่ะ อยู่ที่ว่าของเราน้อยมากแค่ไหน จากนั้นมะนาว บีบมะนาวลงไปเลย เอาประมาณใกล้เคียงกับน้ำปลา ขนาดจะคนคนคนจ้ะ ให้มันเข้ากัน เราก็จะ ชิมดูนะคะว่ามันรสชาติมันได้หรือยังเอาตามที่ความ ชอบของแต่ละคนนะคะ อืมอร่อยนะคะ ในที่เราก็จะเอา นี่ลงไปเลยค่ะ มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นพวกต้นหอมผักชีนะคะ คนเข้าไปในน้ำยำเลยค่ะ แล้วเราค่อยมาใส่ที่เราเตรียมไว้ นี่จะเป็นหมูมองไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่จะเป็นหมูหมูกับวุ้นเส้นที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ด้วยกันเลย เข้ากันเลยค่ะ คนคนคนให้เข้ากัน เราไม่ค่อยเห็นเนาะ ออกแบบเงาเงา คนให้เข้ากันค่ะ พอได้ที่แล้ว ก็จะเริ่มใส่จาน แค่นี้ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ จะมองไปแบบ มืดๆหน่อยเนาะ ยำวุ้นเส้นค่ะเพื่อนๆ เอ๊ะทำไมมันมืดๆ ยำ หมูวุ้นเส้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมรับประทานค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน ถ้าชอบก็กด ซับสไครบ์ กด ติดตามของสาวแดงหน่อยนะคะ เป็นช่องสาวแดงบ้านนาค่ะ กดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะคะ ขอบคุณค่ะ ที่รับชมถ้าชอบค่ะ ขอบคุณค่ะ